สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับผม First Amp Pro Audio ครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ก๊อฟคอนสวรรค์นะครับลูกค้าตู้ บีโบ สิบแปด ของเรานะครับพี่ก็รับไปแล้วก็ขายด้วยนะครับผมใส่ดอกแล้วก็ทำจัดระบบใช่ไหมพี่ทำหลายๆอย่าง
ครับผม ใช่ครับ
หน้าร้านของพี่ก๊อฟอยู่ที่ไหนครับพี่
ที่บ้านสมมุนาคครับอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับเป็นร้านเล็กๆในหมู่บ้านครับสำหรับซื้อขายเครื่องเสียงมือสองมือหนึ่งนะครับ
อ่า ครับผม เบอร์โทรครับพี่
ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่นะครับ
มีช่องทางการติดต่อพวก YouTube Facebook ไหมพี่
มีช่อง YouTube ครับช่องคนทำเครื่องเสียงจะเน้นขายเรื่องเครื่องเสียงมือสองมือหนึ่งเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีช่องทาง
อ่า
Facebook ก็คือณัฐพลแสงงามจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
วันนี้พี่ก๊อฟก็มาเอาเจ้า บีโบ สิบแปด นะครับผม
ครับ
ตะแกรงปั๊มขอบเหล็กสามารถสั่งกับพี่ก๊อฟพรสวรรค์นี้ก็ได้เลยครับผมหรือว่าสั่งที่หน้าเพจของเราก็ได้เหมือนกันครับราคาเดียวกันตอนแรกจะได้แปดนะพี่เนาะ
ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน อยากได้แปดครับลูกค้ากระแสดีมากเสียงไม่ธรรมดาครับเสียงไม่ธรรมดา
<laughs> แล้ว อืม แล้วที่พี่เอาไปใส่เป็นดอกอะไรนะพี่ออกใส่ใครลูกค้า
ผมผม ใส่ให้ลูกค้าเป็นดอกฟรี
อ่ะ อ่ะ
แม่เหล็กสองก้อน
หมายเลขสองก่อน
ไว้สี่นิ้วตอบโจทย์มาก
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมฝากติดตามพี่ก๊อฟด้วยแล้วก็
ๆครับ
ฝาก Facebook ของ First Amp Pro เราด้วยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นงานพ่นพ่นสีระเบิดขอบเหล็กตะแกรงปั๊มตอนนี้ก็อยู่ที่ใบละ สามพันสองร้อย บาท
ใช่ครับผม
นะครับตู้เปล่านะครับผมขอบเหล็กตะแกรงปั๊มเลย สามพันสองร้อย บาทนะครับรีบๆเลยนะครับมีจำนวนจำกัด
ต้องครับของดีคุณภาพครับของดีคุณภาพลองลองไปฟังดูนะครับที่ที่มาที่
<laughs> อ่า
เอฟ เอ ก็ได้หรือไปฟังที่ผมที่ร้านของผมก็ได้นะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงชอบหรือไม่นะครับถ้าชอบเราก็สามารถสั่งที่ผมได้แล้วก็มาสั่งที่พี่โยก็ได้
ครับ ได้ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยพี่ครับวันนี้เดี๋ยวขนตู้ขึ้นรถให้พี่ก่อน
ครับ ครับผม
<laughs> วันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับสำหรับท่านใดที่ต้องการจะสัมผัสกับตู้ บีโบ สิบแปด นิ้วของเรานะครับพบกันในงานอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ของต่อพี่ก๊อฟคอนสวรรค์นะครับในเซต สี่คูณสี่ และพบกับพวกเราครับ First Amp Pro Audio ในชุด สิบสองคูณสิบสอง ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube First Amp Pro Audio และเพจ Facebook First Amp Pro Audio ด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สี่ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด และ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก สี่ สอง สาม ห้า ครับยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ